จะมาซ้ำเวลาเราไปหาเปิ้น อ้อ ป้อ เปิ้นก็อู้ว่าเออจิตป้อเหมือนจะหูอยู่ว่ามาโอ้ก็มาแต่ล้ออย่างนะครับ แล้วเปิ้นก็บอกว่านั่งสานไปจนตัวเนี่ยเบาเหมือนนุ่นเนี่ยนะครับ ช่วงสุดท้ายที่เปิ้นเล่าเนาะ นั่งสานไป มันสงบเปิ้นบอกนะครับแล้วตัวเปิ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลอยสูงขึ้นมาจากพื้นนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นหมูมดหมูแมงอะไรอย่างมาไตนี่ก็รู้สึกอยู่ก็ปัดออกไปนะครับ แต่หูของเปิ้น ขณะที่เปิ้นนั่งสานเนี่ยเปิ้น เปิ้นฮับหูได้ไก่รัศมีค่อนข้างจะวงกว้างว่าตรงไหนมีอะไรอย่างเกิดขึ้นมีไข่อู้อะไรอย่างกันที่ไหนคือเปิ้นอยู่อย่างเปิ้นอยู่แบบจิตเปิ้นนิ่งสงบแท้ๆนะครับ เปิ้นก็บอกว่ารู้สึกถึงความสุขที่เกิดขึ้นจากการจักสานนะครับ ในช่วงสุดท้ายเมื่อ ที่จริงปีนี้ก็ไปดำหัวกับแม่ซับกับยุงเข้าอยู่นะครับแต่ ก่อนหน้าที่จะไปดำหัวเขาก็ไปได้ ตัวนี้มาโมบาย
อันนี้มาครับ
ของพ่อหลานเนี่ยนะครับสอง มาอยู่สองชิ้นนะครับอันนี้ ป้าเปิ้นกับอู้อย่างที่ ไอ้หมอได้เล่าแล้วนะครับว่า ยามว่างเปิ้นก็จะเดินไป ไปเก็บ จากกองขยะพ่องนะครับเศษวัสดุเหลือใจต่างๆอ่ะคือเปิ้นเกิดล้ำยุคขนาดเลยนะครับ เอาเศษ กระดาษพ่องเอาเศษพลาสติกที่เปิ้นหุ้มกล่องพ่องนะครับ เศษกระดาษทุกชิ้นเนี่ยเปิ้นบอกว่าเปิ้นไม่ได้ซื้อเลยเปิ้นเก็บจาก
อืม
จากกล่องขยะที่นักเรียนทำงานฝีมือเซตปิกบ้าน เป็นขยะเอาขว้างต่ำจอกต่ำแจงต่ำหัวบ้านต่ำอย่างนี้ครับก็เก็บมาประดิษฐ์สร้างสรรค์นะครับ แล้วการออกแบบของเปิ้นเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ <laughs> ตู่ช่วยวิเคราะห์การใช้สีการอะไรอย่างเนี้ยมัน มันทำให้เราเข้าถึงว่า ความนิยมชมชอบหรือว่าความงามในในยุคอย่างไอ้มองว่าประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะ แม่แจ่มหรือว่าในเขตล้านนาเฮาเนี่ย
ครับ
มีความนิยมชมชอบสีสไตล์ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้ามาไว้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขาพอเลยมันเมืองขนาดนี้นะครับ มันพอไปตั้งลายพระสิ้นติ่นจกก็ได้อย่างก็ได้นะครับ แล้วก็ป้าหลานเพื่อกับตึงฝากบอกเสมอว่าถ้าป้าอย่างแปลกๆใหม่ๆเนี่ย ก็คือเอาหูปมาให้พอหรือเก็บตัวอย่างมาก็ได้นะครับ
อืม
ก็คือเปิ้นเปิดรับที่จะเฮียนหูเรื่องใหม่ๆจนถึงบั้นปลายชีวิต ก็คือตอนเฒ่าเนี่ยนะครับเปิ้นก็ไม่ได้ ปฏิเสธว่า เออเป็นบรมครูกล้าแกงละจะบ่าเฮียนอะไรอย่างเพิ่มเติมจะบ่าศึกษาอย่างเงี้ยเปิ้นก็ยังบอกว่ามีอะไรอย่างใหม่ๆเอามาคือป้อป้อจะมาแกะกำเดียวฮะเนี่ยนะครับหันก็หูบบ่ได้ป้อก็จะแกะ
อืม
ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเขาก็ได้เรียนรู้จากพ่อหลานนักเหมือนกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่เปิ้นถ่ายทอดมานะครับ
ครับในหลากหลายมิติ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมโดย
ครับ ครับ
ทำงานจนเหมือนกับว่าเป็นการปฏิบัติธรรมไปโดยมีสติมีสมาธินะครับ
ครับ
นะแล้วก็เข้าถึงในสิ่งที่เปิ้นได้ทำโดยนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ในส่วนส่วนของการทำงานอย่างที่ครูเบิร์ตบอกว่าเวลาเราไปจัด display ไปจัดนำเสนอกันต่างๆมาเนี่ยว่าจะเป็นขัน ขันสารนะครับขันไม้ไผ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุ่มดอกกาโมซ่อมดอกและอย่างเนอคือตังตังแม่แจ่มเนี่ยเพื่อก็ยังนิยมเก้าผมเนาะแล้วก็จะเอาปักดอกอ่ามีปิ่น
ครับ ปักปิ่น ซ่อมดอก
นอกเหนือจากปิ่นที่เป็นปิ่นที่เป็นปิ่นเงินนะครับที่ปุ้ย
ครับ
ก่อนแก้วได้แปลงเนี่ยก็ยังมีในสิ่งที่ปุ้ยลานแปลงก็คือซ่อมดอกเสียบดอกเข้าไปปักหัวนะครับนะเพื่อก็ยังบอกว่ามันก็คือการปูจาหัวนะปูจาผมเนาะตั้งบนแล้วก็ยังมีในสิ่งที่พ่อครูแม่ครูตั้งในแม่แจ่มเนี่ยนะครับมีอำนาจอย่างที่จะบอกว่านะครับบอกว่าจะเป็นสิ้นตีนจกนี่จักเข้าไปสู่จักรวาลก็ยังได้เลยนะครับนะแล้วก็แหมส่วนเรื่องกันในเรื่องของที่แม่แจ่มเนี่ยยังประทับใจว่าจะมีในเรื่องของมรณานุสติเนาะในการเกียมครัวนะครับต่างๆนะที่เกียมครัวตายให้กับตัวเก่านะครับแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างใดอย่างต่างๆเนี่ยนะครับถ้าอยู่ถ้าสมมุติว่า
ครับ
ยกแม่แจ่มมาไว้ในเวียงก็จะเป็นอย่างอั้นนะครับถ้าเป็น มาเฮียนราชมงคลก็เป็นอย่างอั้นเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ว่ามีอาจารย์ราชมงคลนะครับที่ไปเฮียนกับพระวิลาศอยู่นะอาจารย์สุพจน์ก็จะถ่ายทอดนะในสิ่งที่อาจารย์สุพจน์ได้ไปเฮียนฮูนะครับแล้วก็ได้มาถ่ายทอดนะออกมาเป็นชิ้นงานแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดนะครับสู่การเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยโดยนะครับนะอาจารย์สุพจน์ก็ได้ไปหาผู้วิลานหลายเตื้อเหมือนกันเนาะเล่าความเป็นมาสักหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ในในส่วนของการที่ไปเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาสืบสานต่อยอดครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมเปิ้นอู้กันไปหมดนะครับ เหลือให้ผมจะอู้อย่างดีนะครับ เอาในส่วนของเท้าความนะครับ ก็คือต้องขอบคุณพี่หมอกับพี่นุชนะครับ ที่ผมไปเรียนที่กรุงเทพครับ แล้วก็ไปงานที่พี่นุชไปจัดนะครับ แล้วก็ไปรู้จักพี่หมีนะครับ ไปตึงวันครับ เนาะพี่ลินอาจารย์ชัชวาลเนี่ยครับ หลายๆท่านนะครับ แม่ครูจันทอยโตยนะครับ แล้วก็มี แม่บุญเลิศ แม่บุญมีนะครับ แม่บัวจันทร์นะครับ ก็คือที่พร่ำวอดนี่ก็คือเราเราได้เรียนรู้เนาะคือเปิ้นบอกว่าตอนนั้นได้โจทย์แล้วก็อาจจะเป็นดวงเปิ้นบอกว่าเอาของดีบ้านเธอมาให้ฉันดู
อืม
เราก็บอกรู้ว่าจะเอาอะไรอย่าง สัตตหันป้ายโฆษณาครับ ก็เลยไปแอวที่เมืองทองธานีครับ ก็เลยไปตึงวัน และนำเสนอครั้งนั้นก็ได้รู้สึกว่าได้ที่หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ไปเจอป้อหลานเลยนะครับ ตัดตอนป้อหลานบอกว่าหันหงก่อนเลยนะครับ อ่าป้อหลานบอกว่าซื้อหงไปตอนนั้นตัวสามห้าบาทนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ หงตัวตัวอยู่ตัวยูตี้ที่เอามาจัดแสดงตัวซึ่งเก็บ
ตัวแตะ
อืม
ไว้อยู่เต้าประเดี๋ยวนี้นะครับ และอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่นี่เป็นตะคืนนะครับ
อืม
ก็นำในส่วนขององค์ความรู้ที่อีป้อได้สอนเพราะว่าเอาไปแล้วเอาไปแจ้น้ำเฮาก็เสียดายเนาะเฮาก็บ่แจ้เตื้อบ่ได้ยะบ่ได้สักเตื้อก็ไปหาอีป้อวันที่สี่ป้อบอกว่าเสียดายบ่เป็นหยังก็ได้แปลงทำไมแล้วเอาไปแจ้เนอะตัวนี้เปิ้นบ่ได้ติดกาวครับเปิ้นก็ตัดเป็นชิ้นส่วนเพื่อแล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาประกอบเป็นตัวนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็คือไปทางใดก็เอาไปตุยถ้าไปงานจักสานนะครับ ก็คือระลึกนึกถึงอีป้อเสมอนะครับ แล้วก็พอไปหลังจากที่ไปเรียนกรุงเทพมาแล้วนะครับ แล้วก็ปีกมาที่บ้านก็มามาทำงานเป็นดีไซเนอร์อยู่ปีหนึ่งก็ไปอยู่กับแม่แม่ครูจันทอยเพื่อกับปาเข้าไปสืบสานไปเงียนกับครูเบิร์ต
ครับ
ซีได้เพลงเดียวครับเนาะล่องแม่ปิงซื้อสล้อแป้งแป้งได้เพลงเดียวแต่เนาะเนาะ
คุ้มอยู่
ก็
คุ้มอยู่
ก็ไปนั่งให้นะครับเนาะเนี่ยอย่างใดดีครูครับเนาะ
ไปไปไปเฮียนเล่นสล้อซึงปรากฏว่าได้ฟ้อนมาแทน
ขอย้างวางก่อน แม่นแล้วก็ไป
<laughs>
ครูสั่งก็เลยบอกว่ามานี่อันมาฟ้อนนกเพราะว่าสล้อมันไปได้จ้างมันบ้านก่อนนะครับก็เหมือนกับว่าเราก็ไปต่อยอดอันอื่นนะครับเนาะแล้วก็ไปหาตอนนั้นพ่อครูหลานก็จะมาที่สืบสานนะครับเขาก็ไปนั่งอู้กับเปิ้ลนะครับเปิ้ลก็สอนเป็นท่านไปนี่ซ่อมดอกก่อนนะครับซ่อมดอกตอนแรกเขาก็เอ๊ะมันยังมางามเอ๊ะครับน้องเขาจะแน่จะใดนะครับแล้วก็นั่นนะแม่แม่ครูจันทอยเพื่อก็จะมีวิธีหลักถอดมาจากพ่อหลานแห่งกรรมนะครับเป็นของแม่แม่ครูแม่วางแม่สีและก็หมู่แม่ที่ที่แม่วันได้ทำก็คือตัดตอนจากการที่มันขึ้นสองชั้นก็จะเป็นอย่างอย่างเอาสามชั้นก็ได้นะครับมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ร่วมกันระหว่างพ่อครูแม่ครูนะครับเราก็ไปสืบทอดมานะครับซึ่งในแต่ละรูปแบบของซ่อมดอกเนี่ยมันจะบ่เหมือนกันอย่างของป้อเนี่ยจะมีมีสี่ชั้นสามชั้นและก็สองชั้นปีนตั้งหลังขึ้นไปแห่งเป็นชั้นที่สามนะครับแต่ของแม่ครูจันทร์พลอยก็จะตัดตอนเหลือสามชั้นซึ่งจะกลายเป็นพวงมาลัยหมู่นี้นะครับก็โชคดีที่ได้ได้ครูนะครับทั้งสองท่านเลยในส่วนของการจักสานนะครับแล้วก็แม่ครูจันทร์พลอยก็บอกว่าอ่ะมันเป็นอย่างได้พ่องเป็นพวงมาลัยได้ก่อนอย่างเงี้ยครับเอามาต่อกันนะครับซึ่งแม่ครูกับหันของพ่อหลานที่เป็นตะขาบที่ที่พ่อเอาห้อยพ่อซ่อมดอกอะไรเงี้ยครับพ่อจะสานเยอะๆแล้วก็เอาเอา
เออ
ห้อยเป็นปุกเนาะ
อันนี้ก็ห้อยเป็นปุ๊ก
ครับ
แล้วมันจะคล้ายๆตะขาบเนาะแล้วเวลาเราเอาไปแขวนที่ไหนบางทีเราก็จัดดิสเพย์ที่นะครับเนาะมันก็จะเป็นความงามแล้วก็แม่ครูจันทร์พลอยบอกว่าอันเอามาเป็นพวงมาลัยได้นะครับ ก็เลยเอามาต่อยอดเป็นพวงมาลัยสืบต่อให้แม่น้องแม่ศรี และก็แม่นูนนะครับซึ่งประเด็นนี้กันยังสืบต่อกันอยู่นะครับแล้วก็ สิ่งหลักคิดที่ได้เนี่ยพ่อบอกว่าตั้งคือจริงๆอะไปแม่แจ่มค่อนข้างที่จะตลอดแล้วก็ขนครัวนะครับซื้อมาเนาะเต็มบ้านนะครับ
นี่ก็เต็มบ้านครับ
มีเต็มบ้านเพราะว่าเขาหนึ่งเขาไม่ได้ได้ซื้อเพราะว่าความสงสารแต่เขาซื้อเพราะความงาม มันงามแล้วเวลาเขาเอาไปตังใดกำไปวัดตู้เจ้าก่อแถมนะครับเนาะมันลุกตังใดมาเขาก็เหมือนกับประชาสัมพันธ์ไปในตัวว่าจะค่อนข้างที่จะประดิษฐ์ประดอยเอาครัวไปวัดที่ต้องขัดทองเหลืองไปก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีครัวเนาะเพราะเพิ่นบอกว่าถ้าเราทำงานที่ประณีตไปที่วัดเนี่ยเราจะได้บุญนักอันนี้ก็ได้จากพ่อครูแม่ครูจากแม่แจ่มเหมือนกันนะครับเพิ่นก็บอกว่าถ้าเอาดอกมาห้ามเด็ดวันที่เราจะไป